คุณผู้ชมครับรัฐบาลเดินหน้านโยบายใหม่นะครับส่งเสริมให้ชุมชนคิดเองทำเองแล้วก็เลือกเองพร้อมจัดงบสนับสนุนตามขนาดของหมู่บ้านผ่านโครงการ SML มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนตั้งแต่ฐานรากติดตามรายละเอียดจากรายงานครับ
โครงการ SML ส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชน เป็นนโยบายล่าสุดของรัฐบาล ภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตร ที่พัฒนาต่อยอดมาจากกองทุนหมู่บ้าน ที่มีสมาชิกกว่า 13 ล้านคน และมีเงินทุนหมุนเวียนรวมกว่า 3 แสนล้านบาท หัวใจหลักของโครงการนี้ คือการกระจายโอกาสและงบประมาณลงสู่ชุมชนโดยตรง พร้อมเปิดพื้นที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและเลือกสรรโครงการที่ตอบโจทย์ความต้องการของชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของชุมชน เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิต การเพิ่มศักยภาพการหารายได้ ลดรายจ่าย สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืน การสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพในด้านการประกอบอาชีพ การผลิต การแปรรูป การตลาด และการบริการของประชาชน รวมถึงโครงการอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของชุมชน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวชุมชน
หัวใจของโครงการนี้ค่ะไม่ใช่แค่เป็นการที่เรารู้สึกว่าเราต้องแจกตังค์ไปให้ชุมชนไม่ใช่ค่ะแต่เรามองเห็นว่าโครงการเล็กๆที่มีผลต่อพี่น้องประชาชนนั้นสำคัญจริงๆเราก็เริ่มจากการที่ดูจำนวนของ พี่น้องประชาชนก่อนในแต่ละหมู่บ้านเพื่อจะกำหนดงบประมาณในการช่วยเหลือ เราก็ได้กำหนดงบประมาณ 200,000 300,000 แล้วก็ 400,000 และดิฉันมั่นใจว่าทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าปัญหาของหมู่บ้านของท่านคืออะไรชุมชนของท่านคืออะไรปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับลูกหลานท่านในอนาคตคืออะไรและแน่นอนค่ะก็อันนี้ก็บอกกันไว้แบบเปรยๆก่อนแล้วกันนะคะว่าถ้าแต่ละชุมชนค่ะสามารถ ทำตรงนี้ได้ตอบโจทย์แล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ก็ทำดีมีเพิ่มอันนี้ก็มีอยู่จริงนะคะก็ไม่ได้แค่พูดขึ้นมาเฉยๆค่ะก็หวังว่าจะมีโอกาสที่ให้ชุมชนเล็กๆได้ช่วยกันผลักดันเศรษฐกิจในจุดเล็กๆเพิ่มเป็นจุดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนถึงระดับประเทศค่ะดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทุกๆชุมชนเองจะสามารถหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชุมชนของตัวเองได้อย่างดีและก็มั่นคงต่อไปค่ะ
การจัดสรรงบประมาณแบ่งตามขนาดของหมู่บ้านหรือชุมชนใน 3 ระดับ ขนาด S ไม่เกิน 500 คน ได้รับงบกองทุนละ 200,000 บาท ขนาด M จำนวน 501 ถึง 1,000 คน ได้รับงบกองทุนละ 300,000 บาท ขนาด L จำนวน 1,001 คนขึ้นไป ได้รับงบกองทุนละ 400,000 บาท แต่การจัดสรรงบประมาณไม่ได้พิจารณาเพียงขนาดของชุมชนเท่านั้น แต่ยังต้องผ่านเกณฑ์คุณสมบัติที่กำหนดไว้ ต้องเป็นกองทุนที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ต้องส่งงบการเงินต่อเนื่องอย่างน้อย 2 ปี มีคณะกรรมการที่ได้รับการคัดเลือกอย่างถูกต้องตามระเบียบ และผ่านเกณฑ์อื่น ๆ ตามที่คณะอนุกรรมการกำหนด โดยรัฐบาลได้ติดตามและประเมินผลแบบมีส่วนร่วม โดยมีการรายงานความก้าวหน้าเป็นระยะผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล ซึ่งชุมชนสามารถอัปเดตสถานะโครงการ แสดงผลลัพธ์ และแชร์ภาพความสำเร็จได้ นอกจากนี้ยังมีคณะกรรมการติดตามในระดับตำบลและอำเภอ ที่จะลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการ เพื่อให้คำแนะนำและช่วยแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ตัวชี้วัดความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่การใช้จ่ายงบประมาณให้หมด แต่อยู่ที่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชน